สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกของพระครูพิพัฒนสุนทรหรือหลวงพ่อทองสืบสัจจสาโลวัดสามัคคีพัฒนารามตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นครบรอบหกสิบปีของหลวงพ่อนะครับผมที่คณะศิษย์นะครับขออนุญาตหลวงพ่อจัดสร้างหลวงพ่อก็มีเมตตาให้อนุญาตในการจัดสร้างนะครับผมแล้วก็สร้างออกมาได้อย่างสวยงามนะครับผมแล้วก็มีรูปแบบที่แปลกตาไม่เหมือนใครนะครับภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญหลวงพ่อทองสืบสัจจสาโลในรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญกลมนะครับผม ตรงกลางก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อทองสืบในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมมีช่อชัยพฤกษ์นะฮะตรงกลางเขียนทองสืบนะครับผมเป็นชื่อของหลวงพ่อนะครับผม ด้านบนเศียรของหลวงพ่อนะครับผมประดิษฐานหลวงพ่อโตวัดอินทร์นะครับผมซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนนะครับผมที่อยู่วัดอินทร์กทมนะครับเพราะว่าหลวงพ่อทองสืบนี่ท่านเคยอยู่ที่วัดอินทร์กทมนะครับผมภายหลังท่านได้ย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสนะครับผมแล้วก็รับในสมณศักดิ์เป็น เจ้าคณะตำบลชั้นเอกนะครับผมที่ตำบลนาดีนะครับผมที่สมณศักดิ์พระครูพิพัฒนสุนทรนะครับผม นี่ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับผม อีกด้านหนึ่งก็ เป็นวาระในการ จัดสร้างนะครับผมก็จะมีหมายเลขหกสิบเป็นตัว ภาษาไทยนะครับผมเป็นตัวเลขอักษรไทยนะครับผมซึ่งหมายถึงอายุวาระครบรอบของหลวงพ่อใน คราวแซยิดหกสิบปีนะครับผมแล้วก็มีอุณาโลมนะครับผมประดิษฐานไว้ด้านบนนะครับผมภาพด้านหลังนี่เป็น ทศชาติชาดกนะครับผมในตอนพระเวสสันดรนะครับผมก็จะมีพระเวสสันดรพระนางมัทรีนะครับผมพร้อมด้วยกันหาแล้วก็ชาลีนะครับผมด้านล่างเขียนทานบารมีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมหาทานบารมี ในทศชาติ ใหญ่ๆของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่ จะมา กำเนิดเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็บรรลุอนุตตรสัมมาโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า พุทธโคดมใน พัชรกัปปัจจุบันนี้นะครับผมนี่ฮะ เหรียญสร้างได้อย่าง สวยงามนะครับผมขนาดเหรียญเส้นผ่าศูนย์กลาง ของเหรียญเนี่ยครับผมจะอยู่ประมาณ สองจุดสอง เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูงของเหรียญ รวมกับหูเหรียญแล้วจะประมาณ สามจุดสอง เซนติเมตรนะครับผมเหรียญเป็นเหรียญปั๊ม มีหูแล้วก็เจาะรูร้อยห่วงในตัวนะครับผม ก็นำเอาสัญลักษณ์ต่างๆนะครับนานานะครับผมมาเป็นองค์ประกอบศิลป์นะครับผมอย่างเช่น หลวงพ่อโตพระยืนองค์ใหญ่นะครับผมที่วัดอินทร์กทมเนี่ยถ้าใครที่ ไม่ทราบความสำคัญมาก่อนนะครับผมก็จะไม่ทราบเลยนะครับผมว่าทำไมถึงเอา พระพุทธรูปยืนนะครับผมมาประทับประทับไว้เหนือเศียรของหลวงพ่อนะครับผมนี่ฮะ ออกแบบได้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับลงตัวขนาดเหรียญไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผม นี่ฮะ เหรียญเนื้อหาในการจัดสร้างมีทั้งที่เป็นเนื้อทองคำนะครับผมแต่ไม่มากนักนะครับผมไม่ปรากฏโดยทั่วไปนะครับผมน่าที่จะ ไว้แจกเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดนะครับผม ที่เห็นกัน ส่วนมากก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมแล้วก็ที่พบเห็นกันบ้างแต่ว่านานๆครั้งก็คือเนื้อเงินนะครับผมวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองสืบมีทั้งที่เป็นเหรียญ กลมนะครับผมเมื่อคราว ฉลองพัดยศนะครับผมที่ลูกศิษย์ลูกหาได้จัดงานเฉลิมฉลองขึ้นแล้วก็พร้อมด้วยทำเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมแล้วก็มีเหรียญที่เป็นรูปพระสมเด็จปั๊มนะครับผมออกที่วัดอินทร์ กรุงเทพนะครับ นี่ฮะเหรียญหลวงพ่อทองสืบนี่ก็ถือได้ว่าท่านเป็น พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับผมแล้วก็เป็นพระนักพัฒนา ด้วยในตัวนะครับผมมีลูกศิษย์ลูกหา ที่เคารพนับถือมากมายนะครับผมเดี๋ยวมีวัตถุมงคลรุ่นอื่นๆของหลวงพ่อทองสืบอีกก็จะนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆเพื่อที่จะได้เป็นการศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับผมตลอดจนถึงเป็นการเผยแผ่ กิตติคุณบุรพาจารย์ไปในตัวนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ